านมีอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อสดหมู
มีทั้งเนื้อและหมูนะฮะหมูตุ๋นนะฮะ
เนื้อทั้งหมูค่ะเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นแล้วก็แยกออกมาทำเป็นข้าวหน้าหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นแล้วก็มาทำเป็นกะเพรา หมูตุ๋นกะเพราไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นได้ด้วย
อ๋อ
แยกเมนูจากวัตถุดิบที่เรามี
นอกจากก๋วยเตี๋ยวมีอะไรอีกครับ
แยก แล้วก็มีแซลม
แซลมอ
อนดองค่ะเป็นเมี่ยง
นดอง
แซลมอนดองซอยอิ๊ว
นะคะทานเป็นเมี่ยง
ทำเป็นเมี่ยงแซลมอนดองซีอิ๊ว
ใช่ใช่ ดองซีอิ๊ว
แล้วก็เห็นตรงข้างหน้าเขามียำ
มียำ
สูตรใช่ค่ะสูตรของพี่เอง
ด้วยนี่ นี่เรียกได้ว่าเซียนอาหารจริงนะเนี่ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
สุดยอดอ่ะ
พี่ชอบ
คอนเซปต์ร้านคืออะไรฮะ
หน้าตาอาจจะไม่ละมุนแต่ดูแลคุณยิ่งกว่าประกันภัยค่ะ
นี่ นะ
ตำยำเตี๋ยวเขียวเสิร์ฟเองยำของเราก็แซ่บรสเด็ดค่ะ
มากินกันเลยดีกว่า
ได้ข้างหน้าผมมีอะไรนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะเตี๋ยวเนื้อ
เส้นหมี่ลูกชิ้น
เป็นหมี่
มี
นี่นะฮะ
ใช่
ทั้งเนื้อหมูและเนื้อวัว
อันนี้จัมโบ้ค่ะใช่อันนี้แห้งจัมโบ้คือชามใหญ่ค่ะ
จัมโบ้คืออะไรครับจัมโบ้คืออะไรฮะ อ๋อนี่นำชามใหญ่มาให้เลย
ใช่
ทำไมพี่เจเน็ตเขียวถึงเริ่มธุรกิจทำก๋วยเตี๋ยวเรือ
คือไม่มีงานค่ะ <laughs>